หาวหาว
ว้าว เฮ้ย
เฮ้ย
วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ
วันนี้วันที่
เช้าวันที่6หรือวันที่7
วันที่6เอ้ยทำไมเดิน เดินเอ้าทำไมเดินค้างๆอ่ะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมมาครับ โอเคกลับมาแล้วครับทุกคน
ไอ้ทุกคนพี่ผมชื่อแปลกๆอ่ะพี่ผมชื่อเมย์
หรอชื่อเมษา เออใช่ชื่อเมษา
เฮ้ย แล้ว
เมียปัญญาครับเมียปัญญา
ใครมาติดกับดักตรงนี้
นี่ไงเรียบร้อยครับติดกับดักแล้ว โอเคเหมือนว่าวันนี้เราต้องย้ายบ้านนะครับน้องพร้อมที่จะไปจากบ้านหลังนี้หรือยัง
บ้านเราก็ดีอยู่แล้ว ทำไม
แต่
เดินค้างๆกดเดินไม่ค่อยได้ ติดบ้า
นั่นน่ะสิ ไปทุกคนถึงเวลาที่เราจะต้องไปกันแล้ว
แล้วต้องไปตอนกลางคืนเลย
ตอนนี้เดี๋ยวรอนอนก่อนงั้นนะ มา
ไอ้น้ำธรรมชาติเลยใช่ไหมไม่ได้ไปขุดจากเหมืองมาเลยใช่ไหม
ใช่นะธรรมชาติเลย
เอ้ยตก ออกไม่ได้เรียบร้อย ออกได้ละ
อันนี้ของผมมันจะแตกทุกทีเลย ตอนนี้ ไม่ค่อยได้เล่นบ่อยก็ช่วงนี้ก็จะเดินยากนิดนึงนะเพราะว่า ตอนนี้หันไปทำคลิป Free Fire แล้ว
<coughs>
มาเราจะกลับมาไหมครับ มาขุดเตียงกันเลย
เตียง กล่องครับต้องเอาไปไหม
แล้วแต่ เอาไปก็ได้เอาไปก็ได้ แต่ในตัวปอมี กล่องอันนี้เอาไปไหม
มีของอะไรสำคัญ ผมจะใช้ของหินละเพราะว่าของไม้ผมแตกหมดละ
มีแต่ประตูกับ ไม่ต้องเอาไปหรอก โอ้ยทำไมกดพลาดบ่อยจัง ปะ โอเค
กวาดของก่อน
มาเดี๋ยวเราจะเดิน ไปหลังบ้านเรา
เราจะไปทางหลังบ้าน
ใช่ อุ้ยชั้นบนผมยังทำไม่เสร็จเลย โอ้ย
บ้านเรามีบันไดลิงด้วย
เหลือเชื่อผมยังทำไม่เสร็จแป๊บตอนนี้ทิ้งของที่โคตรไม่จำเป็นออก
จะทำบ้านด้านบนทำไมเราย้ายแล้วนะ
ไม่คลิปที่แล้วมาทำไว้ไงแต่ยังทำไม่เสร็จ มันเดินยากนะมันเดินไปเก็บของทุกคนไม่ได้เล่นนานเลยผมเดินก็เล็ก
จะทำต่อเลยเหรอเราจะย้ายกันอยู่แล้วนะ
ไม่ได้ทำต่อ
ป่ะ เออ เอ้ยผมเป็นสเตอร์ลิง
โอเคฆ่าวัวละ
ผมเป็นสเตอร์ลิง
อยู่แมคโครอะไร
แล้วตก
เอา โอเคขึ้นมาได้ เฮ้ยตอนนี้ต้องวอร์มผมเดินใหม่ทั้งหมดเลย คือแบบไม่ถนัดเลยโอ้
กดยาก
ว่า เราต้องหาที่มีต้นไม้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ต้องมีแม่น้ำ
เนี่ยแถวๆนี้แหละ
แต่เราจะสร้างบ้านในภูเขานะครับเพราะขี้เกียจสร้างโครงบ้านนะ
เราขุดเจาะเขา
เดี๋ยวลงไปข้างล่างอีกหน่อย ไปฝั่งนู้นดีกว่าเห็นหมู่บ้านด้วย
เฮ้ยไปปล้นหมู่บ้านก่อน
ไปทุกคน ไปเลย let's go
เราตาย
มาแล้ว สวัสดีเจ้าไก่โกโกวา ว้าว ข้าวัว เอาหนังมาทำเกาะ เพื่อไปเจอไบโอมหิมะ โว้ หมู่แบน
อยากจะเจอที่เผาเหล็กอ่ะจะได้ขโมยหาเพชร
โอ้ยค้างค้าง
อะไร
เป้าหมายคลิปนี้คืออะไร
โอ้ไม่ได้ยินได้ยินเสียงก็เปียก
เป้าหมาย คลิปนี้ ฆ่ามังกร
จะฆ่าได้ก่อน
เป้าหมาย Minecraft ของเราคือ ฆ่ามังกร นะครับ
เจอโกเลม
โอเค
ทำไมบ้านนี้มันเป็นรูตรงใต้ถุน
โอ้ย ทุกคนเดินยากมาก เดินยากไม่พอแหลกอีก
บ้านนี้เป็นรูตรงใต้ถุนด้วย เปิดกล่องอุ้ยมีเข็มทิศจำเป็นไหม
เข็มทิศ ไม่รู้ เฮ้ยค้างเหรอ
เราอาจจะเดินช้านิดหน่อยเดินไม่ทัน
โอเค ตอนนี้เนี่ยโอ้ คือทุกคนตอนนี้เรามาใหม่เราไม่ถนัดเลยเราไปฟาร์ม Free Fire ยาวๆเลย จนขึ้น แรงแดง
ผมเดินไปสตันไป
กระตุกมาก มาทุกคนเราสร้างบ้านแถวนี้กันเลยดีกว่า เดี๋ยวหาทำเลสร้างบ้านพร้อมกับหาทำเลทำเน็ต
ทำบ้าน
เฮ้ยนี่ไงตรงนู้นดูสมบูรณ์มากเลย ไปไหมทุกคน ไปดีกว่า
ได้หมด
เผื่อไปตรงนู้นแล้วเจอหมู่บ้าน อีกหมู่บ้านหนึ่ง
ก็จะง่ายขนาดนั้นเลย
ง่ายสิ ระดับเทพเจ้าแล้ว
รอผมด้วย
อันนี้แซ่บกว่านี่นะ
กินแตงโมใต้น้ำถึงแค่ไหน
ลูกเต๋า มันก็แซ่บคือ
โอเคเดี๋ยวเรารอน้องผมมากันเลย
ลูกเต๋าไม่แซ่บ
กินแตงโมเนาะ กินมา กินแตงโมใต้น้ำกินมา
ลงไปไหน
มันเกี่ยวทำไมโต๊ะ
แฮ่
โอเคป่ะ
ไปเพิ่มความเร็ว
ปะ
ริโกขมุมพร
ตู้ย่าอยู่ไหนเนาะ
เมียงประ
เขาเฮ็ดเดือนหนึ่งกันเขาอะ
เอ้ยเจอซากุระ ไอ้ใช่ตอนแรกที่เรามาไหมเนี่ยมันคุ้น
เฮ้ย ใช่หรือเปล่าทำไมเหมือนเอ้ยหรือน้องเคยมาคนเดียวเพราะว่า ตอนนั้นประจำได้ประทำ ที่กักน้ำไม่อยู่แล้วน้องบอกว่าเจอซากุระเอ้ย ตีทำไมล่ะเฮ้ย
มัน กดค้างๆอ่ะมันเลยบั๊กอ่ะ ยิ่งไปยืนอยู่ตรงหน้าเป้ายิ่งต้องระวัง
ถ้าทำบ้านตรงนี้ล่ะ เป็นบ้านแนวใหม่ด้วย หาภูเขาสูงๆทำก่อน
บ้านชมพูอุ้ยสูงขนาดนี้ผม
เฮ้ย พอสิ ทำไมจะไม่พอล่ะตอนนี้เราย้ายเกาะมาเรื่อยๆจากบ้านเก่าเลย
สักหน่อยเราก็น่าจะไปเจอสมบัติวันพีซละ
ใช่เราจะย้ายไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเจอวันพีซแล้วเก็บของมาฆ่ามังกรกันนะครับทุกคน
วันพีซจะมีอะไรมาให้ข้าวันมังกรก่อน
มีเตาเผา
ไข่ไหนอ้อยอบวะ
ใช่เอามังกรไปอบ
เอาไว้เล่นแบบเรียวๆเลยไม่มีอะไรเลย
ไป
ไหนเดินแหลกๆทำไมโดดขึ้นบล็อกหนึ่งไม่ได้เลย พี่ผมไปไหนละ
ขุดบ้านนี่
ไม่ใช้ pickaxe นี่เสียงอะไรบางอย่าง
pickaxe แตก
บ่กินบ่ขนาดน่ะ
เพราะผมไม่ได้ใช้ pickaxe เฮ้ยมี pickaxe อันนี้ อยู่นี่ โอเคครับทุกคน กลับมาละ เฮ้ยได้ทาน ว้าว
เราจะทำบ้านมินิเหรอ
ไม่รู้ตอนนี้ ทำมินิไปก่อน ทำวินิไปก่อน ตอนนี้ขนาดไม่ต่างจากบ้านเดิมเท่าไหร่แต่ก็ เอาอยู่ได้กันแล้วกัน
เราทำประตูกัน เอาประตูไม้นี้ไปก่อนไปให้
นี่ไงขุดมาถูกด้วย โอเค
ดูบนหัวแล้วสิ วางเตียง set spawn ไว้ก่อน
วางเตียงและเซตเลย
เราจะนอน
มุมห้องมุมห้อง
แนวตั้งแนวนอน
เซตเลย
โอ้ครับ
ตัวนี้เราค้างมาก เดี๋ยวผมจะขยายบ้านให้กว้างสุดๆไปเลย ให้ไกลสุดลูกหูลูกตาไปเลย ผมถนัดทำบ้านในถ้ำนะครับ มันง่ายดี
Easy
ก็แค่ขุดและอีกอย่างเราได้ทรัพยากรมาตกแต่งบ้านต่อด้วย หรือเปล่า หรือเปล่า
ไม่รู้
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
วันนี้วันที่ 7 6 7
6 5 4
ที่สี่
3
รู้สึกวันเวลาเลย บอกว่าจะอ่าน
หมายถึงในคลิปเหรอ
เอาเหรอ
ถึงขั้นเหวอเลยทีเดียว มา วันนี้เราจะทำ
ได้ขนมอะไร
บ้านให้มีความกว้างใหญ่มากขึ้น เราจะเอาไว้เตะบอลกันนะครับทุกคนบราซิลบราซิล มา เดี๋ยวดูก่อน
มาลองกินไหม
กินอะไร โอเค เฮ้ยลืมครับ ได้ท็อตมา4อันปักตามมุมห้องก่อนนะครับทุกคน เพื่อความสว่าง เพื่อสว่าง เพื่อสว่างเฮ้ย
ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยบ้านนี้จะมีชั้น2เลย เดี๋ยวจะเอาห้องใต้ดินดิ ทุกคนช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ คอมเมนต์ทุกคน
ใต้ดินน่า work กับใต้ ในถ้ำบ้านเรามากกว่า
แต่เราจะเลือกอย่างหนึ่ง
คอมเมนต์
ให้ทุกคนคอมเมนต์กันนะครับ เพราะทุกแรงคอมเมนต์ของทุกคนจะเป็นแรงกำลังใจที่ส่งให้ผมขึ้นสวรรค์
ใช่ไม่ใช่
ผมพูดเล่นแต่ตอนนี้ทรัพยากรของผมพอที่จะ craft pickaxe หิน1 ล้านอัน เพราะว่าตอนนี้มิสเตอร์บีทได้โอนตังมาให้ผม โอเค ตอนนี้กว้างมาก เพราะผมเป็นคนชอบขุดหินมากนะครับ
เอาถ่านไป
เฮ้ยลืมเพิ่มเสียง โอ้ ทุกคน โอ้ มีเสียงยัง มีเสียงยัง
คนจะไม่ห้าคน
โอเค มีเสียงละนิดนึง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร กดตั้งค่าดิ
คนสุดท้ายคนที่ห้า
setting
เป็น10 นาที
เสียง เสียงเสียง
เจ้าเป็นยังต่ำเต่า
เสียงอยู่ไหน
เรียกจักร้อย
เออ
โอ้นี่ไง ก็ร้อยหมดทุกคนโอ้ย เว้ยร้อยหมด
2 อาทิตย์เราน่าจะ
โอ้ยอะไรเนี่ย
เจ็บจัง
ตอนนี้เราจะเปลี่ยนพื้นบ้านให้ มันโซลาร์ซอแต่ตรงที่ปักท็อตเราจะไม่เปลี่ยนพื้นนะครับให้มันเป็นเอกลักษณ์หน่อย ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่รู้ไม่ใช่
ตอบไอ้หน่อยสิ
เอ๊ะเตรียมพังนะ
ไม่พังไม่พัง ไม่เหลือไม่เหลือ
เชื่อไม่ได้
เชื่อได้เว้ย
ได้
ทุกคนน้องผมไม่เชื่อผมอะ
เออ
ทุกคนผมขอโทษผมพังท็อต
อ๋อ
ทุกคนอภัยให้ผมด้วย โอ้ยตอนนี้ไม่ได้เล่นนานเลยกดยากหมดเลยนี่ขนาดยังไม่ได้อัปเดตเลย เพื่อนผมบอกว่าอัปเดตแล้ว เดินยากมากโอ้ยเผื่อแล้วผมเผลอพังหินต้องเผาหินด่วนเลย
เผื่อทุกอย่างเลยเหรอ อะไรอ่ะ
โอเคได้ไปแล้ว เฮ้ยเก็บ เก็บ เก็บ
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
สวย แล้ว
ไม่ถามว่าเป็นอะไร
ทุกคนได้แล้วด้วย รอละ
เฮ้ยอันนี้ต้องลอง
แค่เราจะตกแต่งบ้านเราต้องจริงจังขนาดนี้เลยนะทุกคนเพราะผมเป็นคนที่ชอบตกแต่งถ้าตกแต่งพลาดไว้แต่นิดเดียวผมสร้างแมปใหม่บอกเลย
คำหนึ่งก่อนเผื่อ เติมพลังในการทำคลิป
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราขุดดินต่อเรื่อยๆเลย นะครับ เราจะขุดดินต่อเลย ไป ขุดไปเรื่อยๆแล้วฟังผมเคี้ยวอาหาร
ไงรสชาติแปลก
แบบว่า ผมมาเลย
ๆรสชาติเหมือน
โอ้ถั่วที่ปาก โอ้ย เก็บ
แบะ
แล้วมันชอบโดดเอง ไม่ครับผม โดดไวมาก งั้นเสียงผมต้องสู้ทุกอย่าง สู้แม้กระทั่งพวกเดียวกัน แบบนี้ คลิปผมต้องมีคุณภาพให้ทุกคนดูแล้วผมจะได้ยอดวิวแต่ไม่ได้ตังค์
นั่นแหละ
เพราะยังไม่มีสปอนเซอร์ นะครับ เข้าได้ตอนถึง1,000 ซับ ไม่เป็นไร เราทนได้อยู่แล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยิ่งรีวิวไม่เป็นอยู่
ผมรีวิวเป็นไอคลิปบอกฟุตที่ผมรีวิวอะไรวะแซนด์วิชอะไรของเซเว่นน่ะ แต่ฉากนั้นผมตัดออกนะครับทุกคน ว่า น้องผมบอกว่า
เขาไม่ได้จ้าง
เขาไม่ได้จ้างจะไปให้เขา นี่คนซื้อเยอะขึ้นทำไมนะครับตอนนี้เสียงผมต้องสู้
มันจะเยอะขึ้นเหรอ ผมว่าไม่น่าเยอะขึ้นนะเพราะเขาไม่รู้จักเรา
ฮะ เขาอาจจะเห็นเด็กปัญญาอ่อนมารีวิว โอ้ย ไปแบบน้องอย่าเพิ่งนอนนะโอ้ยโอ้ย โอ้โหออกเกมลบ Minecraft ทิ้งจบไปเล่น Roblox ทุกคน ผมพูดเล่น โอ้แต่เดิน ออกข้างยากมากเลย
เออ skeleton มา
เอาปิดประตูดิ
เอาเข้าบ้านได้เฉยโอ้ยค้าง
มันเข้ามาแล้ว
คุณโดนพี่ผมฆ่า พี่ผมตีผมตายอ่ะ
โอ้ย น้องสนิ
ปิดประตู ปิดประตูเออปิดไม่ได้โอ้ค้างโอ้โอ้
โอ้ลบเกมโอ้
เป็นคลิป Minecraft ที่มากลางๆที่สุดละ
เป็นคลิปใหม่ครับที่แบบต้องใช้ความพยายามสูงในการพูดนะครับทุกคน ทุกคนฟังผมไว้ โอเคเดี๋ยวนอนกันนะ อันนี้ก็น่าจะผ่านมา2 วันแล้วนะในคลิปใช่ป่าวะไม่นับตอนเปิดเหรอ
นับ
นับก็ผ่านมา2 วันแล้ววันนี้เป็นวันที่3นะครับ และจบคืนวันที่3ไปเราก็จะจบคลิปนี้โอเค
ไปฟาร์มของนะ
วันที่ 3เราจะทำให้ได้ดีที่สุดนะครับแล้วเราจะนอนนานกว่าเดิม
ฮะ หมายความว่าไง
ไม่อยากจบไว
ทำไม
เดี๋ยวคนดู ไม่ entertain กับเรา
แต่เราจะแหลกเกิน
ไม่เป็นไรความหนักของเราเพื่อคนดูจุ๊บหมด
อืม
โอ้ทุกคนตอนนี้เสียงผมต้องสู้นะครับสู้สู้ โอเคโอเคโอเคมีสติมีสติมีสติ
หายใจเข้าลึกๆอุ๊ยน้องเขียวมาสวยละโอ้ยโดนระเบิดโอ้ เป็นหน้าบ้านเรา
โดนบ้านเราไหม
ไม่โดนแต่โดนข้างบ้านเรา โอ้เอาผมไปฆ่าดิอ๋อ น้ำเขียวมาทีไรกดวิ่งเกือบไม่ได้แล้ว
โอเคตอนนี้เราเก็บทุกอย่างที่ สำเป็นเฮ้ยสำคัญสำเป็นเฮ้ย โอเคทุกคนตอนนี้เราจะตกแต่งภายในบ้านทั้งหมดให้มันสวยงามจากต้นคลิปที่มันเป็น บ้านฝั่งนู้นอย่าไปสนใจ
ไม่น่าสวยแล้วมันโดนบึ้มไปละ
ตอนนี้ผมคราฟอะไรในตัวได้บ้างเรามาดูกันยาก
เอ้ย
เฮ้ยใครวางระเบิด
ไม่รู้ผมไม่รู้
ทุกคนมีคนวางระเบิดด้วย
ช่วยด้วยพี่ผมวางระเบิดใส่ผมช่วยด้วย
ทุกคนกินออกเลย
พี่ผมเอาซะเลย
น้องไม่ต้องพูดเลยมานั่งพูดอยู่เฉยๆจะมี
เอ้าใครๆก็
ใครเบิ้ลรถทุกคน
ใครๆก็ปืนรถ
ทุกคนสารภาพมา
อาการผมหนักอาการพี่ผมหนักละ
โอ้ย 20 นาทีแล้ว
ตด ปุ๊บอาการหนักเลย
20 นาทีแล้ว เอาหาปลากินกันนะครับเผื่อว่าชาติหน้าจะได้เลี้ยงแมว
ฮะ เกี่ยว
ไม่รู้
เมื่อกี้อะไรปุ๊บ
โอเค ปลาไม่ติดไม่ต้องละ
โอ้ยก็รีบเกิน
โอเคโอ้ยโอ้ยน้องอย่าแกล้งกันสิ โอ้ยออกลบเกม
เออก็ต้องการทำอยู่ตอนนี้ เออ
ทำไมเบ็ดแปลง เฮ้ยตรงนี้มีเหล็ก น้องตรงนี้มีเหล็กด้วย
ตกปลาอยู่
เออเขามุ่งมั่นในหน้าที่ดีโอเครับเข้าแคนครับ ทุกคนใครอยากเข้าแคนผมนะครับ ไม่ต้องเข้า ผมมองเลยแคนผมกากมากคือแบบใครอยากเข้าก็เข้าแต่ผม พยายามอยากให้ FC ที่ติดตามผมจริงๆหรือคนที่มาดูคลิปผมและกดไลค์จริงๆเข้านะเพราะว่า ผมอยากให้ FC ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ผมกับช่องง่อยๆอย่างนี้
แคนเรา
มีกำลังใจ
จะมีคนหนึ่งที่มาก่อนตอนเราทำช่องอีก
ใครวะ
นอนอะไรสักอย่าง
อ๋อคนนั้นเหรอ อาจจะเป็นเพื่อนเบอร์ก็ได้นะชื่ออะไรวะ ไม่รู้ดิลืมละ แต่เป็นเพื่อนแน่นอนครับ ไม่เพื่อนก็อาจจะเป็น คนที่ไม่รู้จักแต่อาจ เฮ้ยใช่บอกว่าที่ผมไปเล่น 4v4 แล้วผมเขียนชื่อคลิปว่าเจอเพื่อนใหม่อ่ะ ทุกคนว่าใช่ไหม ใช่ไหม
ไอ้คนที่แรงไม่ค่อยได้เล่นเหรอ
เออ แล้วเราได้ add คนนั้นไหม
แอดจำได้
add เหรอ
เขาแอดมา
โอเค ไม่มาถึง add เพื่อนนะ
น่าจะ
พ่ออยากอัดเด็ก
เฮ้ยเบิร์ดอัลติเมท
เฮ้ย วอรี่ โอเค ได้เกาะมาละ ได้เฮ้ยไม่ใช่เกาะสีรองเท้า ทุกคนพูดผิดตลอดเลยเหมือนไม่ได้เล่นนานเลย
เอ้า ทุกคนผมมีอาวุธใหม่ใครเข้าใกล้ตัวผมจะโดน
ดูอะไรวะ
เนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูมันเป็นอาวุธใหม่เลย
โอ้ย
รีวิวอาวุธใหม่
แบบทุกคนอาวุธใหม่ทำให้ผมอยาก kick player มาก
คิดปุ๊บเข้ามาได้อีกเลย
You so kick player
โอเค คลิกสิ
อย่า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 
คุณคลิกสิ
น้องแป๊บต้องการสมาธิในการกิน
แป๊บเบอร์ดิโลล่า
เป๊ปกัวดิโอล่า
ในการ
คนบ้า
บ้าเหรอเราบ้ากว่า
คนโอ้ย ทุกคนตอนนี้เราจะหมกมุ่นอยู่กับบ้านนะครับเราจะไม่ไปขึ้นเขาหรือเราจะไม่ไปอะไรแล้วเราจะตัดไม้มาสร้างบ้านทั้งหมดเลย
เรากลับเข้าบ้าน
เป็นไงปีนเขาไม่ได้ครั้งเดียวหัวร้อนนะ ซะใหญ่เลย
พอใจยัง
โอเคตอนนี้เราได้ไม้มา31นัน
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เออไม่ใช่
อ่ะผมขอถามทุกคนเลยนะ ทุกคนสนุกไหม เห็นผมทำคลิปแบบเนี้ย ทุกคนสนุกไหม ถ้าสนุกคอมเมนต์มานะครับผมจะได้ทำคลิป ปัญญาอ่อนพวกนี้ต่อ แต่ถ้าทุกคนไม่ชอบหรือทุกคนชอบคลิปแนวไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ผมจะถ้าเป็นคลิปที่ผม พยายามทำได้นะเดี๋ยวผมก็จะทำเลย แต่ถ้าคลิปไหนที่ทำไม่ได้ก็ทำนะครับ
ฮะ
เดี๋ยวก็พยายามนะครับแต่ถ้าทำไม่ได้จริงๆก็ไม่ทำนะครับ
แบบ
เฮ้ยมีใครทิ้งปลาไป
ผมเองแบบคนดูคอมเมนต์ไปอังกฤษแบบไม่มีพาสปอร์ต
น้องเอาปลาไปดิเพื่อจะเผาของ
อ้าวทำไมพูดงี้อ่ะ
น้องปลาน้องก็สุกหมดทุกอันแล้วนะ
ยังไม่สุกยังไม่เผาเลย
โอเคจะจบคืนวันนี้แล้วเว้ย
เอาปลาออกแล้ว
ดูทรงจะเป็นคืนที่น่าเบื่อมาก
เป็นคืนที่ว่างมาก
ทุกคนเราจะไม่ได้เจอกันแล้วเรามาถ่ายคลิปเราก็มาถ่ายแค่3 วันเองทุกคน
อยู่ในความสงบ
โอเคทุกคน
เออ
โอ๊ยน้องโทษโทษโทษ
เจออาวุธลับผม
น้องอย่า อย่า อย่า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 
พอเหอะ
ดูชาชูเช
เบ็ดจะพังอยู่แล้วเนี่ย
โอเคครับไม้ครับทุกอย่างที่ครับได้ โว้ โอเค ผมจะทำผนังบ้าน 3D ผมจะทำฝั่งนี้เป็นผนังบ้านไม้แล้วตรงนี้อีกนิดหน่อยแล้วตรงนี้ก็จะเป็นประตู2อันนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบ้านของเราจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้ขอคราฟของก่อน
อย่า
ทุกคนว่ามัน perfect ไหม
จงเชื่อมั่น but this make perfect
จงเชื่อมั่นในตัวเอง แบ็คลิสเมค perfect โอ้ย ตอนนี้เหมือนมาเล่นใหม่เหมือนคนไม่มีสมองมาเล่นเกมมาด้วย เล่นไม่
เล่นไม่เอะเลย
โอเค ขุดไป
เคยเห็นนักฟุตบอลบังบอลกันไหม
น้องอย่าดี ขอทำบ้านให้สุกสัก EP เถอะ
ผมไม่มีหน้า
แค่ EP ที่2ตอนกลางคืนก็รอ creeper มันระเบิดบ้านละ เอาหาย น้องไปไหนอะ
ไปบ้านเก่า
ทำไมวะ
กลับบ้านเก่า
เฮ้ยทุกคนพูดว่าจะกลับบ้านเกิดแล้ว
กลับบ้านเก่าเอ้ยกลับบ้านเก่ากลับบ้านเก่า
ไอ้หยอกค่ะ
ดูน้ำดีกว่าเออ
ทำกำแพงไม้ตรงนี้ เพื่อนๆดูไว้ โอเคส่วนตรงนี้ก็จะเป็นประตูเว้นไว้ โอเค แล้วส่วนกำแพงตรงนี้ผมจะเล่นลูกเล่นนิดหนึ่งนะครับ ให้มันมีแบบ ความ
มีคนจมน้ำ
เฟี้ยว
มีคนจมน้ำเสียชีวิต
เฟี้ยวฟราวหน่อย ทุกคนจะได้เห็นไงว่าบ้านพวกเรามีมิติ มีลูกเล่น มีการพัฒนา มี
มี EP 2นักฟุตบอลบางบอล EP 1
ทุกคน ตรงนี้ผมจะเป็น
ทุกคนอยู่ในความสงบ
กำแพงไม้แล้วกัน เอามาเยอะๆเลย ว่าทำไมหยิบไม่ได้วะ ต้องกดย้ำแรงๆด้วย โห มือแตกเลย โอ้ นิสัย นี่ อย่างนี้นะ โอ้ย อย่าบัง <laughs> โอ้ย
ยา
น้องเดี๋ยวขุดใหม่อีก โอ้ เล่นเลยไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องเหรอ โอเค บอกไม่รู้เรื่องปุ๊บไปเลย ไม่รู้แล้ว
เอาหาย
ตายคาเตียง ไม่รู้นะ
เอา เป็นการตายที่น่าเศร้ามากครับ เป็นการตายที่หายไปตลอดกาล
ยังกลับเข้าไปได้อยู่ แต่ผมขี้เกียจแล้ว
หายไปตลอด มันใกล้จะจบแล้วก็รอก่อน
รอไม่ได้ ผมไม่มีอะไรทำอ่ะ
ทุกคนดูดิ น้องผมไม่รักคนดูแล้วเหรอ
โอ้ไม่มีอะไรทำอ่ะ
ไป หาอาหาร
ไปทำหน้าที่ต่อ หน้าที่นักฟุตบอลบางบอล ราโมช
น้องรู้จักหน้าที่ที่มีประโยชน์ไหม โอ้แตก แตกหัว
เดี๋ยวจะตีเบ็ดตบปลาผม
โอ้ยยายฮะ นี่ทุกคนดูไงผนังผมมีลูกเล่นด้วย โอ้เท่ว่ะ
เอ๊ะเป็นประตูในอนาคต
ดูไหมตรงนี้เดี๋ยวลองขุดแล้วก็ทำแบบตรงกลางหน่อย
อาจจะเป็นห้อง
ให้บ้านมันมีลูกเล่นมากขึ้น เดี๋ยวถ้ามันไม่มีลูกเล่นเดี๋ยวบ้านมัน
เอ้ยมืดละ
ง่อยๆ คือทุกคน เดี๋ยวบ้านมันไม่ฟีโอไม่ entertain
มืดละ
ไม่อะไรเลย
มืดละ
น้องผมกะจะจบคลิปอย่างเดียวเลยนี่เป็นไงทุกคนมีลวดลาย ส่วนตรงนี้จะวางเป็นประตูนะครับ
ผมว่าคนดูน่าจะดูไม่ไหว30 กว่านาที
30 นาทีเหรอโอเค เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องปูผสมเป็ดผสม3ด้วยที่จบเพราะ31 นาที เพราะผมขี้เกียจตัดนะครับ
เอ้ยอย่าลืมโปรโมทช่องใหม่สิช่องใหม่
แล้วก็ช่องใหม่นะครับ อย่าลืมวิดีโอท้ายคลิปโปรโมทช่องนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพร้อมกับเตียงนอนสุดที่รักสีขาวสงวนตัว แล้วก็สตีฟสุดหล่อ
สตีเวนจูเหรอ
ที่มีหนวด แล้วก็เสื้อออกนอกข้างในโอเค ก่อนที่มันจะเป็น32 นาทีที่ผมขี้เกียจตัดกว่านี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
น้ำนิดเดียวเห็นปะ
นี่นะครับทุกคนอย่าลืมไปติดตามกันด้วยปุ๊บปั๊บ2ไป3สปอร์ตนะครับ ผู้ติดตาม 4 คน นี่ครับ ในคลิป นี่ ตอนนี้มีแค่2คลิปนะครับ นี่มีแค่2คลิป อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับ เพราะว่าภายภาคหน้าจะมีคลิปที่มีคุณภาพมากกว่านี้แน่นอน หรือเปล่าไม่รู้แต่ขอให้มีนะครับ เพราะว่า โอเค ไปละ บ๊ายบายสำหรับช่วงท้ายคลิป จุ๊บ